สมมุติทองขึ้น หนึ่งพัน บาท ทองแต่ละน้ำหนักจะขึ้นกี่บาทบ้างคะ มนมีวิธีคิดคร่าวๆ มาดูกันเลยค่ะ ถ้าทองขึ้น หนึ่งพัน บาท ทอง หนึ่ง บาทก็คือขึ้น หนึ่งพัน บาท ถ้าทอง สอง สลึงก็ให้คุณหาร สอง ก็จะขึ้นอยู่ ห้าร้อย บาท ถ้าทอง หนึ่ง สลึงให้คุณหาร สี่ ก็จะขึ้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าทองครึ่งสลึงให้คุณหาร แปด ก็จะขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ถ้าทอง หนึ่ง กรัมให้คุณหาร สิบห้า ก็จะขึ้นอยู่ หกสิบเจ็ด บาท ถ้าทอง ศูนย์จุดหก กรัมให้คุณหาร ยี่สิบห้า ก็จะขึ้นอยู่ สี่สิบ บาท ถ้าทอง ศูนย์จุดสี่ กรัมให้คุณหาร สอง ตรงนี้เลยก็จะขึ้น ยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะคะ ถ้าทองขึ้น หนึ่งพัน บาท ทองแต่ละน้ำหนักจะขึ้นประมาณกี่บาท แต่ถ้าทองขึ้นไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ทองแต่ละน้ำหนักราคาจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ยิ่งน้ำหนักน้อยๆ ต่ำกว่าครึ่งสลึงไป ราคาแทบจะราคาเท่าๆเดิมเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยมนกดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบ